จะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยซัดผิวถนนลอกออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยครับเนี่ยทุกคนดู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 ชัดๆเลยฮะ เห็นไหมครับ
Kekal sebab mari tengok tu licin habis.
นั่นคือภาพเหตุการณ์น้ำท่วมที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ถือเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่วิกฤตที่สุดของชาวมูโนะ แม้ว่าวันนี้ระดับน้ำจะลดลงแล้ว สถานการณ์กลับสู่สภาพปกติ แต่พี่น้องประชาชนชาวมูโนะยังไม่สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ เนื่องจากทรัพย์สินภายในบ้านได้รับความเสียหาย สินค้าในตลาดมูโนะจำนวนมากลอยหายไปกับสายน้ำทุกคนต้องนำสิ่งของภายในบ้านออกมาตากแดด ซ่อมแซมปรับปรุง และบางส่วนต้องนำไปซ่อม บางส่วนต้องนำไปทิ้ง นี่คือสภาพความเสียหายของพี่น้องชาวมูโนะที่ยังคงต้องรอการช่วยเหลือเยียวยาจากส่วนราชการ ซาลิมิงหะยีดอเลาะผู้ใหญ่บ้านมูโนะพาผมเดินไปดูสภาพความเสียหายของร้านค้าและบ้านเรือนของพี่น้องชาวมูโนะ ที่นี่คือตลาดมูโนะเป็นจุดที่น้ำซัดเข้ามาอย่างรุนแรงน้ำไหลเชี่ยวไหลแรงและไหลมาจำนวนมาก ทำให้บ้านเรือนจำนวนมากได้รับความเสียหาย บางหลังถูกน้ำซัดหายไปกับสายน้ำ
Assalamualaikum. Eh, basah habis. Hmm. Untuk basah-basah lagi. Payah-payah semua habis. Oh, kepala. Ni bekas ni. Kepala.
แทบไม่อยากจะเชื่อว่าความเชี่ยวของน้ำจะสามารถดึงพื้นคอนกรีตลอยหายไปกับสายน้ำได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดมูโนะนะครับ นี่คือสภาพความเสียหายของเอ่อพี่น้องผู้ประสบภัยที่มูโนะนะครับ เราจะเห็นได้ว่าขนาดร้านค้าเนี่ยนะฮะประตูเหล็กเนี่ยหลุดเลยนะครับ ครับหลายคนคงจะเห็นว่าน้ำที่ไหลเชี่ยวมาเนี่ยก็ทำให้ประตูที่นี่เนี่ยหลุดออกมาสินค้าเนี่ยก็หายไปหมดเลย แล้วก็บ้านเรือนที่นี่นะฮะได้รับความเสียหายเยอะมาก นี่คือสภาพสินสินค้านะฮะกองสินค้าที่ถือได้ว่าถูกจมน้ำได้รับความเสียหาย ตอนนี้พี่น้องก็ต้องมาช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับ เก็บข้าวของกะกัปโปไม่ได้ <laughs> Banyak bagai punuh dah.
หลายอย่าง
Oh.
อย่าอย่ามองเลยอย่ามองมองแล้วสลดใจ ถ้าไม่ใช่ว่าบ้านชั้นสองนะจมละเลย
อืม อันนี้อันนี้
นอนอยู่
ย่อ สลามอะลัยกุม รุสดีรุสดี
Sebab rajin tak ada lepek.
ย่อย่อย่อ
ไอ้เหี้ย ก็คือว่าตีห้านั่นเหล็กนี่เหล็กตัวเนี้ยหลุด
อืม
แล้วก็ลูกๆก็อยู่ข้างในเนี้ยซ้อนกันสี่คน
อืม
แม่แม่หนึ่งลูกสามแล้วก็แมวอยู่ห้องบนอีกสิบเจ็ดตัว
อืม อ๋อเหรอแล้วออกไปยังไง
ก็คือเจ้าหน้าที่มาช่วยทางหน้าต่างก็คือลอยไปเลยเราก็คือว่ารอบก่อนที่มันมาคือข้างบนไม่เคยขึ้นเราก็เข้าใจว่าระดับนี้
อืมอืม อ่าประมาณการนะ
เราก็ยกขึ้นสูงเท่ากับ
อ่าอ่า
กับระดับที่ว่าเออมันคงจะพ้นจากของเก่าอ่ะแต่ที่ไหนได้เนี่ยดู
อืมอืมอืม เนี่ยเท่าคอเลย อื ม
Lepas tu bermasak air naik, pok anak pun sipir ambil motor kita tak situ.
อื ม
Tak depan je dia kata kalau air naik banyak nak nanti lari dia.
Ya ya.
Sebab kat nak masuk kat nak lari air naik kat ni. Bukan kata lari dah lah เตรียมตัว tu kata.
อืม อืมอืมอืม อืม
Tapi buat tu bik jumpa tak nak depan tu air mau naik.
อืม Cepat sungguh dah. Sama-sama tu kita si saya saya dah lah si pe dah kata ai nak sekat mana sekat mana ha.
Cedek dah supaya bagai supaya bagai tu akik dah muka sebab mari nak terik dulu dua bulan lepas tu yang air mari sekat pinggir dia.
Hmm. Hmm.
Memang dak biasa kok makan ni ya.
Hmm. Hmm.
Ya ya tahun naik sekat ni ya.
Ya ya ya.
Bawa mari hak tahun baru naik sekat hak, hak dua bulan lepas naik sekat ni.
Hmm. Ah. Hak ni?
Bawa hak ni suk ni.
Oh, oh habis.
Suk ni pakai habis. ทุกสิ่งทุกอย่าง
Lepas tu tengok.
habis.
Dinding kedai rumah, dinding kedai, dinding rumah habis.
Motor ni duduk, motor anyut duduk.
Cabut habis dinding.
Hmm.
Ni สภาพความเสียหาย Habis bagi.
Banyak anyut dia habis.
Hak ni hak boleh sipai lagi dah tapi hmm.
Pukul dua malam naik air, pukul tiga tengah tu air tu nak motor tu hanyut duduk jenuh.
Hmm. Hmm.
Motor hanyut tu pergi duduk balik dengan rumah. Ada hak kat atas je, hak kosong dah saya cadang motor ya tu.
Ya ya ya. Ya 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 ya. Oh, Kak Nata tala Facebook di.
Dia duduk ha, ha dia pun sedih.
Oh. Ya พันตำรวจทวีสอดส่องเลขาธิการประชาชาติ ya nak mari di Munuk itu, nak mari tapi tak boleh masuk muka sebab air ada lagi. Lepas tu nak usaha nak pergi ช่วยเหลือเยียวยา
Ya.
orang hak ได้รับความเสียหาย
Ya.
Lepas tu kena pergi ส่วนราชการสอบตก็ส่วนราชการทำอะไรที่เกี่ยวข้องก็ต้องให้ยอสำรวจว่าใครบ้านพังใครทรัพย์สินเสียหายก็ต้องช่วยเหลือเยียวยา
Ya.
ถ้าไม่อย่างนั้นก็
Ha, Kak Ana sebab Kak Ana ni je sebab Ana
ก็ แย่ อืม
tak ada le ke ada jadi sebab Ana ใช้ชีวิตsore
อืม
dah deh.
อื ม
Pewa anak sore dah deh.
Ya.
Banyak ada sore lagi hak duk ngaji pas upakan hak hijau ke supaya mesin jahit deh.
อื ม
Pak Ana duk jahit-jahit mari mari jual beli-beli deh lah ram.
อืมอืม
Pas ni sebab tak ada kekal sebab mari tengok tu licin habis deh.
อืม
Tapi bukan bukan kita ไปว่าใครไม่ได้เพราะว่านี่ยาซัลจาลาลิวะอิกรอม
อืมอืม Ya.
Kak Ana ingat ทุกสิ่งทุกอย่างของอัลลอฮ์คนเดียวเท่านั้น
Ya. อื ม
Kak Ana pun ingat semua dah di hati deh.
อืม
Tapi hang dah mentah juga bawa tengok kali deh.
อืม อืม
Sebab kata lepas ni kita nak kerja gapo pula deh.
Ya.
Nak pergi anak sekolah kayak ni eh.
อื ม
Habis tu anak kata kalau boleh demo tolong ke deh.
อืม
يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر أنت الخالق أنت البارئ المصور يا غفار يا قهار سبحانك يا وهاب.